จุดเทียนชัยเวลา สิบแปด น ณ เซ็นทรัลแห่งนี้นะครับ นอกจากนี้เราจะมีการเปิดตัวรถเอทานอลเป็นเชื้อเพลิงพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมและรถติดสัญญาณควบคุมความเร็ว หกสิบ กิโลเพื่อเกิดความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารนะครับนะฮะ จากนี้จึงขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับและกล่าววัตถุประสงค์ของรถเอทานอลและก็รถความเร็ว หกสิบ กิโลกรัมเรียนเชิญครับ
กราบขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดของเราในวันนี้เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะน้ำพึ่งขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรศักรินทร์ภูมิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีให้เกียรติเล่าถึงที่มาของโครงการนะคะการสาธิตการใช้รถโดยสารขนาดใหญ่ที่ใช้เอทานอลเป็นเชื้อเพลิงขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ เรียนท่านผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับโนภาสนะครับท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทสแกนเนียสยาม จำกัดนะครับคุณวินัยนะครับท่านผู้แทน เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ก็ในนามของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและทีมงานที่มาในวันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอบคุณทางขสมกและก็ บริษัทสแกนเนียและก็บริษัทเซ็นทรัลที่ชวนเรามาร่วม ในพิธีสิบสองสิงหาพาแม่ไหว้พระในวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นโอกาสที่เราจะได้ ถวายความจงรักภักดีต่อ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ร่วมงานในวันสำคัญวันนี้สำหรับเรื่องรถ ที่มาเปิดตัวในวันนี้เนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับรถใช้เอทานอล อี พี เก้าสิบห้าเนี่ย ประเด็นสั้นๆชัดๆง่ายๆก็คือว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็ไม่เคยเราไม่ทราบกันใช่ไหมครับว่าเราสามารถจะเอาเอทานอลหรือแอลกอฮอล์เนี่ยมาใช้ในรถดีเซลได้ งานนี้เนี่ยก็เพื่อร่วมกับบริษัทสแกนเนียแสดงให้เห็นแล้วก็ทำให้เห็นว่าการเอาเอทานอลมาใช้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะลดการใช้น้ำมันดีเซล เป็นโอกาสที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นได้ในประเทศนะครับประเทศไทยเนี่ยเราทราบดีว่าเราผลิต ข้าวแป้งอ้อยเยอะมากนะครับซึ่งสามารถจะเปลี่ยนเป็น เอทานอลได้อย่างดีนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะผลิตไบโอดีเซลได้ดีเท่านะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่สำคัญมากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกับหน่วยงานพันธมิตรจากหลายกระทรวงนะครับกระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงคมนาคมก็ได้ จัดงานจัดการที่จะแสดงให้เห็นว่าเราจะทดสอบ ทางเทคนิคนะครับว่าสามารถจะทำได้ดีประหยัดนะครับแล้วก็จะเป็นโอกาสที่เราจะใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถจะผลิตในประเทศไทยได้เอง อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำให้เงินไม่รั่วไหลออกต่างประเทศก็เราก็เชื่อว่า งานนี้จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราเมื่อรู้ว่ามีกิจกรรมอย่างนี้นะครับก็จะช่วยการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีนี้นะครับร่วมกับบริษัทที่ อย่างเช่นสแกนเนียนะครับซึ่งได้เอื้อเฟื้อเทคโนโลยีซึ่งได้พัฒนามาในยุโรปนะครับแล้วก็ การพัฒนารถบัสที่จะเป็นประโยชน์กับ การพลังงานการใช้พลังงานที่ผลิตขึ้นในประเทศ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็รายละเอียดคงมีเอกสารนะครับ แล้วก็ถ้าจะศึกษากันต่อไปเนี่ย ก็เชื่อว่าจะให้เกิดความรู้ว่าพลังงานคืออะไร แล้วจะประหยัดพลังงานได้ยังไง ก็อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณที่ ให้มหาลัยได้มีโอกาสได้มา ใช้ความรู้ความสามารถนะครับ พัฒนาการใช้เอทานอลสำหรับรถบัสดีเซลนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าร่วมกันเราคงจะได้มีโอกาสช่วยให้ประเทศไทยเรา ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรศักรินทร์นะคะภูมิรัตน์ที่ได้มาพูดถึงแล้วก็อธิบายถึงรถนะคะที่เราใช้เอทานอลนะคะเป็นคันแรกของอาเซียนด้วยด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญคุณวิชัยจิราธิยุทธนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทสแกนเนียสยามจำกัดขึ้นกล่าวถึงบทบาทของบริษัทที่มีส่วนร่วมนะคะในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมในครั้งนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบขอบคุณทุกท่านนะครับ เรียนท่านโอภาสเพชรมุนีนะครับผู้อำนวยการขนส่งมวลชนกรุงเทพ รองศาสตราจารย์ดรศักรินทร์ภูมิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ท่านผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ท่านผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกแขนงทุกท่านนะครับผมก็มีความยินดีนะครับว่าที่สแกนเนียเราเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมที่ก็จะ จัดกิจกรรมพาแม่ไหว้พระในวันนี้นะครับโดยเรามีรถเอทานอลนะครับที่เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นมาตรฐานยูโรห้าเลยนะครับ ที่ทุกวันนี้เนี่ยในกฎหมายประเทศไทยเราอยู่มาตรฐานไอเสียยูโรสามแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เป็นมาตรฐานยูโรห้าแล้วก็จะเป็น อี อี วี เกือบจะถึงมาตรฐานยูโรหกอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีไอเสียน้อยมากหรือว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์น้อยมาก รถโดยสารสแกนเนียคันนี้นะครับว่าผลิตจากประเทศสวีเดนนะครับใช้เชื้อเพลิงเอทานอล อี ดี เก้าสิบห้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สวีเดนเองนะครับก็มีรถเนี่ยนะใช้มาแล้วนะครับเชื่อไหมครับว่า ยี่สิบ ปีนะครับใช้มาแล้ว ยี่สิบ ปี ซึ่งสแกนเนียเป็นประเทศที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อม มีการลดมลภาวะ